ให้เราต่อไฟ
ถ่ายผมลงคลิปเนี่ยผมทำงานดี
ไฟไฟครับ
โอ้โหโอ้โหเฮ็ดหยังนี่
เพิ่นนั่นเพิ่นบ่หยอก
อืม
อ้าวอ้าวครับ
ลมไก่บ่พ่อ
ต้มไก่ต้มไก่ครับ
ไป
ต้มไก่ครับ
มันก็สุดยอดเลยไก่บ้านเฮาเนาะ
ครับครับต้มไก่บ้าน
สุดยอดนะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
ครับครับ
FC ทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม อันนี้ต้มไก่ดึกต้มไก่ดึกพี่น้องไก่บ้าน
ครับ ต้มไก่บ้านครับ
โอ้ย เป็นไงอากาศบ้านเฮาดีเนาะ
โอ้ยดี
โอ้ยนานๆเด็ก โอ้ย2 ปีแล้วพี่น้องผมตั้งแต่โควิดมาเพิ่งได้กลับบ้านเกิดครับพี่น้อง กลับมามีความสุขเลยเนาะบรรยากาศบ้านเฮาแม่นบ่น่ะสู้
แม่นครับ บ้านเฮาบรรยากาศมันดี
โอ้ ไผไปเฮ็ดงานอยู่ ต่างจังหวัดอยู่กวางอยู่ไกลโอ้ยเฝ้าเก็บเงินเด้อ
มันบ่คืออยู่บ้านเฮาดอกว่า
เก็บเงินได้หลายเฝ้ามาอยู่บ้านเฮาเนาะอุ๋ยเนาะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
นี่สั่งอุ๋ยครับผมโอ้ย สั่งแต่งรถ ซ่อมเครื่อง เป็นเบิด
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
ว่าแต่มันได้เงินครับ
ว่าแต่ได้เงินเอาแม่สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่เจ้าภาพได้นี่
ปิดอ่ะปิดปากวะ
<laughs> บ่เป็นหยังมันคนกันเองผมกับสมบมาเรียบร้อย แย่จมูก3 เทื่อแล้วเดือนนี้
จบ3 เดือน
ปลอดภัยครับปลอดภัย
ไอ้รถขนไก่อีก
จังหน่อยสิต้มสู่พี่น้องกินแล้วบาด
ครับ
เบ้ยตัวใส่หยังแน่จอยเบิ่ง บ่แม่นใส่ไอ้
เหมือนกันครับ
แนวกินบ่ได้ลงไปนำอยู่ว่ะมันมีหยังแน่นี่
ตามผู้ใส่จัดโอม
ฮะ โอมตัวใส่หยังแน่โอม
พริกครับ
พริกมีหยังแน่เอาบอกอ้ายดู
มีกระเทียม
เออ
มี
นี่
ตะไคร้
ตะไคร้พริกไทยบ่นั่น
พริกไทยครับ
กระเทียมใบมะกรูด
ใบมะกรูด
พริกก็ต้องเป็นพริกแห้งบ่โอม
แม่นครับพริกแห้งบ้านเฮา
เอาจัดไป
โอ้โรตีแกะ
สูตรวัยรุ่นสน.โป่ง
มึงจะฟันมือสนำเด้อ
โอ้ยอย่างหีท่าบัวครับผมพี่น้องหัวท่าบีเด้อ
เขาดูไว้เลย
หัวทำดี
นี่หัวท่าบีว่ะเว้ยสุดยอดสุดยอดเลย โอ้ยบ่สุกจอยดูเบิ่งนี่นี่
นี่ว่าเรื่องมันเดียวว่าสุก
หาเมื่อน มันไปซื้อตู้เย็นให้
โอ้ยน่ะสู้ว่าสุกแล้วว่าท่าน
มันมาพ่อบ่ซ้ำเนี่ย แม่งซื้อหน่อย
ยังมีเลือดแดงยิงๆอยู่พี่น้องมึงเด้อ
เอาของจากบ้านไป
โอ้ยใส่กันกินแมวว้า
ขวดเบียร์ยังบ่ลม เลย
ว่ามันบ่เห็นหงเบิ่งแต่ไฟเอ้ยก็บอกจอยมึงเอาไฟเบิ่งแน่ก็
ตู้เย็นตอนนั้นพังพอดี
อย่า
บอก
เอาไปย่างไว้โอ้ย
ซื้อตู้เย็น
ตัวฟันตัวเบิ่งบ่ให้เอ้ย
ไม่ได้บอกเลยครับเอาเลย
โอ้ยพี่น้องว่าเป็นปอบว่า
ซื้อ 7.9 คิว
เป็นปอบกินไก่ดิบแล้วเด้อบัดนี้เด้อเอาไปย่างไปเอาไปให้เราย่างไป
2ไร่ ยังหน่อยเสือมันสูงซื่อ
โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น
ไปสามไปต้องให้เบิ่งไฟ ผมเห็น วันหนึ่งมันมีแบบใส่เลย
โอ้ยได้บรรยากาศ เอ้ย ลมหนาวมาอีกแล้วเนาะ ทางศรีสะเกษยังหนาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ ย่างหัวไก่ไว้นำ
ดีแล้วบาด
ที่ขัวไก่เฮาพี่น้องผม ขัวให้น้ำแห้งยังค่อยสิ เอาน้ำใส่อีกบาดนี้ต้องขัวก่อนสูตรนี่ขัวใส่เครื่องก่อนพี่น้องผม
ครับ
พูนแต่พอเราปรุงก็ได้ ใส่หยังพอ
ใส่เกลือครับ
ใส่เกลือโอ้
แดกปรุงอีกจังหน่อยก่อนครับ
ต้องใส่เกียร์เนาะพอเนาะ
ครับ
ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าขัวเด้อพี่เอ้ยปลาร้าต้มปลาแดกขวด ขัว
ครับ
บ่ได้โฆษณาเด้อ
ครับ
<laughs> บ่ได้โฆษณาปลาแดกให้เพิ่นเด้อ
ครับ
โอ้รับโอ้หน่อย
ปลาแดกบ้านเฮาหั่นล่ะ
โอ้สูตรนี้รับรอง จวดจัดแน่นอนพี่น้องผม ใส่สมุนไพรพร้อม
ครับ
โอ้เราใส่น้ำมาตัวนี้
ครับครับ
เอาอันนี้พ่อ สมุนไพรใส่ไป
เดี๋ยวนี่ละเดี๋ยวจังน้อยนี่ละ
บ่
ไปสิใส่อยู่ครับ
เฮ้ย
ครับ เดี๋ยวรอ
จะปากแห้งแล้วเงียบเงียบ
ครับผม
อย่าลืมอย่าลืมเลยตัวนี้
ครับบ่ลืมบ่ลืมพุ่นยังอีกอยู่พุ่นนี่ก็ลืมบ่ได้ครับ
บ่จากขนาดมันใสแล้วใส่พริกป่น แซ่บดี
นี่ก็พริกแห้งเขาโขกใช่แล้วเครื่อง
โอ้ยใส่แล้วครับ
ให้วัยรุ่นโขกแล้ววัยรุ่น
นี่ตัวนี้ก็ยังพ่นได้ใส่อีกอยู่ครับเดี๋ยวมันก็จวดอีกเนาะ
เนี่ยอีตูไทยเฮาเนาะ
จูไทยครับ
อีตูไทยสมุนไพร
บ้านอีสานนี่แหละครับ
เอ้ยสุดยอดเลย
ต้นนี้อ้ายพระกีตู ต้นนี้น้อง
แม่นบ่
น้อง
จังได๋จังวางสั่นเอา
เพราะว่า
จังได๋วางสั่น
ต้นนี้ว่ามันแข็ง มันหอมมันแข็งอีก เป็นอ้าย
เป็นอ้ายสีแหล่พร้อมบ่
สีแหล่พร้อม
เบ้ย
เพราะว่าต้นเป็นน้อง อ้ายกับน้องก็ไปนำกัน
อ๋อ นี่มันต้องใส่แบบนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ต้องเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหล้ว
ครับครับ
สดนี่ ห่วยน้ำมูกใสไหลซี่พุ่นแล้ว
ครับครับตัวนั้นตัวนั้นพอ
เป็นได้พอได้ที่แล้ววะ โอ้ใส่อ้ายลงไปแล้วตัวนี้
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องหอมขนาดเลย ใส่อ้ายลงไปก็สุดยอดแล้ว
ครับ
ว่าเป็นต้มงูวะ
ครับครับ
พอกินต้มงูวะ
กินอยู่ครับ
กินเงื่อนเนาะ โอ้ยหลาย
เป็นเห็นนี่ใส่สมหมูแดงใส่หยังนี่เพิ่น
สุดยอดเลย
โอ้ย หัวจนเขาเอ้าแต่ก่อนนี่
พอปิดไฟเลย
บ่แม่นผมคุยเด้พวกแม่เพิ่นได้หยังได้ ได้น้องได้หยังนะครับ บ้านลูกหลานนี่แหละครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อผมก็เลยต้มเพิ่นกินต้มแล้วบ้านเพิ่นมากินกับผมเลยกินสองสามคำกินเอาจนถามหาผมอีกมาเฮ็ดให้กินนี่ขามาให้กิน
ยามให้แล้ว
ยามเพิ่นได้ออกลูกง่ายครับ
เออสอนนี่ผีตะแลเลย
ครับครับโอ้ยซ่อนนี่เด็กผิดตะแลไว้ก่อนครับ
หลายปีแห้ง
บ่ว่างเลยนะครับ
หลายปีเลยผมบ่ได้กิน
โอ้ยครับหัวคะเนตใส่สมมดแดงใส่
เนาะอีตูไทยเนาะคาตะไคร้
เฮ้ยหอมนี่หัวรสนี่จุอ่ะหน่วย
แต่ว่าอันซ่อนหามเน็บหูเด้อ
หนังมันฉีกจิ้มแจ่วเนาะ
เฮ้ยครับเฮ็ดโอ้ยบี้เฮ็ดแจ่วขึ้นนี่ครับเฮงจะ
โอ้บอกมาไล่ไหลไหม
เอ้ยครับ
สุดยอดเลยโอ้ยอยากเดี๋ยวถ้าได้มาเดี๋ยวให้ตาพ่อเฮ็ดให้กิน
ทุกนั้นผมมาวันในบ้านนี่ว่าลูกหลานจะถามหาแล้วเพิ่นบ่เคยอยากเคยกินบัดเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นยามครับ
เฮ้ยยามเนี่ย
ยามนะครับถามหา
เนี่ย
ยามยังงาม
เดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้โห
ตัวโลกตรงตัวโลกก้อนบ่ก้อนบ่ใช่ไหม
ยังพอดีบ่
บี้
โอ้ยบีใส่แจ่ว
ว่าสิเฮ็ดแจ่วมันเปิดคือบี้แตก
โอ้ยได้อยู่น่ะ
ครับ
ยังหน่อยๆมันก็มีขมอยู่
ผม
นี่
มันอยู่โคตร
บีใส่แจ่วหอมบาน
เขาพี่มุ้ยใส่น้ำอยู่อ่ะ
เอาน้ำเย็นใส่มั้งอ่ะใจน้ำเย็นเนี่ยพี่สู้
เห็ดแจ่วหอมเออแจ่วใส่บีสุดยอดเลยมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยข้าวเหนียวพร้อม
สิกินบ่อย
ข้าวเหนียวพร้อมเนาะพี่น้องพุ่นล่ะฮ้อนๆเลยอู้โอ้ย
กระดาษมันก็ตัดใหม่เขาเลยบอกแล้วมาตัดเอง
จังหวะ
อุ้ยกระดาษห่อเขาเลยนี่แม่เขาตัดมาให้บ่
บ่หูกันเลย
ก็ไม่ได้
ผมอยากมาเอง
เออเขาตัดเองเขาตัดเอง
นั่นแล้วก็ยังมีตัวใหญ่ตัวหน่อยอ่ะที่ถามอ่ะอาจารย์หน่อยก็หน่อย
ตัดเอาเองเพราะว่า
เดี๋ยวโอ้บ่หน่อยนี่
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เด้อพี่น้องมาเด้อ
นะปั่นข้าวจีบ้านเฮา
บู๊ยหอดเขาจีบาทนี่แหมบาทนี่โซฟาขนาดเลยเนาะ
เออ
โอ้ยนาโลจีกับจีพอ
ข้าวจีภาคอีสานนี่นะมันสบาย
จีใส่เกลือซื่อเนาะ
กีใส่เกียร์เผลอๆเอายัดใส่พร้อมก็มีเป็น
ใส่แห้งใส่
ปลาหลาปลาหยังก็ยัดใส่ในนี่
สุดยอดสุดยอดเออบรรยากาศแนวนี้มัน
เด้
สิ่งมันหาได้ยากแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านๆเฮากินแบบบ้านๆเฮานี่ขึ้นพุ่นเลย
ตามแซ่บ
สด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 
มึงเสียมนะพี่น้องเลยเดี๋ยวมันก็จะเฮ้ยก็เป็นตาเสียว่า
เปิดแฟลชก่อน
นี่ไข่ไข่
เปิดไฟให้พี่น้องก่อน
ยานโอมว่ากินไข่ก่อนก่อนมวนไว้เมียไดนี่ไข่
อ่าพอ
อ๋อครับครับ
ไก่ ไก่ ไข่ ป้า ถือว่ามัน
โอ้ย เบิ่งก่อนนะ
โอ้ย แซ่บอีหลี
ครับ
แจ่ว โอ้ย แจ่วบีพร้อม
ปรุงแจ่วบีแบบ
โอ้ โดนๆ ได้กินเด้อนี่เด้อ
ว่ากันนั่นนี่ โอ้ย
แซ่บโพดเด้เนาะ
หวานบวง
ส้มหมูเลยเหรอ ส้มมดแดง เออ ใส่ส้มมดแดง
แม่นครับ เอาใส่ห่อเขาเด้อ
นี่เลยครับมดแดง
ตักใส่ก่อนพี่น้องผม
เอาไปเลย
กินน้ำไหนตอน
มา มา
เด็ดเลยว่ะ
เป็นไงจางเข้มบ่
จางไก่ย่างซุปแห้งเลยอะ
อุ้ย ว่าจางพอดี แซ่บ
ก็บอกว่านั่นน่ะ
มัน
ย่างซุปแห้งเลย
เพราะคันแม่นอันบักพริกกันมันเลยบ่ได้ใส่
บ่ ก็เครื่องมันบ่พอ
จักหน่อย เออ เครื่องบ่พอปานใด
แม่น
บักพริกบ่เผ็ดแห้งนะ
ให้มันพริกจวดเนาะ
เออ พริกบ่จวด พริกจวดกว่านี้มันสิกว่านี้ครับ
กอกี้งามเลย กอกี้นี่ ลมหนาวก็กอกี้ ปั่นกอกี้ตัว ถึงไฟ
นี่ครับ แจ่วแซ่บบ่
เดี๋ยวพอ เข้าท่า เข้าท่า
คันบี้ คันบี้บ่นี่ของสาย
นี่เด้อไปกี้
เอ้ย เฮ็ดแจ่วบี้
ตกใจเนาะ
มากหน่อย
มันจะไปจะโดนหนัก
แจ่วว่าวัยรุ่น
แซ่บครับ
คำว่าใส่ผ้าไปแนวอื่นไหน สิบอกไปหาฟืนมาดังไฟเด้ ผมบ่แซ่บ
เอาไปหน่อย
หนาว
เอ้ย สดไหม
นี่บักตึงลืมเลยว่ะ
โอ้ย ออกหอนหูเลยว่ะ
บ่ออกไปแล้วบ่เอิ้นเนาะ
บอกมันมานอนเขาเนี่ย
เอาเอิ้นมาเอิ้น
ไป ไป
ไป ไป
เอิ้นมากินน้ำ
เอิ้นมา
นอนอยู่พุ่นบ่ได้นอนอยู่เลยเนี่ย
นี่เด้อครับ ขอทานเนาะ จานใส่อันนี้เด้อครับ
ใส่ยังพอ ใส่ลูก
ใส่ เออครับ บ่วงใส่ดูกน้ำครับ
แซ่บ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 
บ่ มันบ่อยากอันนี้ปานใด
มันกินอยู่ เออ
มาสดของมาสดแซ่บบ่ ชิมมึงเนี่ย พูดเฮ็ดนี่
ยามตอนเหมือนพี่น้องได้กินแต่เช้าลง
ขอทานเนาะ
เกลืออยากกินแน่ๆอยู่เนาะ
พอดีพอดี
เกลืออยากไป
อยากไปทางเข้มบ่
ครับ
โอ้ย ผมว่าพอดี
เอาอยู่ที่ปั่นกุจีแล้ว
ผมกิน ผมกินอันนี้แน่เด้
ว่ามัน
พอดีเลย
สุดยอดอยู่เด้นี่ บ่หยังก็กินซ้ำนี่ ผมก็ว่ามันเข้มแล้ว ครับ
เออ บ่เข้ม
แซ่บบ่ แซ่บกิน บ่ได้บ่แซ่บไปหาหมอดุลนะครับ
เดี๋ยวมื้อแลงว่างพุ้นล่ะ ไปออมหนูนาไฮ่พ่อ
อีส่วนจะไปเปะๆ ได้ ส่วนบ่ที่จ่าเสียที่ไปจับ
ไฮ่เพิ่น เพิ่นชวนพ่อใหญ่ไปออมหนูอยู่นะ ไฮ่เพิ่นอยู่
โอ้ย ก็คักแหล้ว บรรยากาศมันได้
ครับ ครับ
บ่เนี่ยก็
มันได้บ่หนู
เราเห็นเรื่องอยู่บ้าน
พ่อใหญ่อยู่
ว่าอยู่ บักอุ้ยไปไสวะ
เขาไปเซาถ้วยไฮโลร้านค้า 500 วะ
ไป โอ้โห ไปเห็นอยู่
เขาจะไปเล่นเฮือนงาน เฮือนงานเขา เล่นเฮือนไม่หมด นี่เลย ตอนใหญ่
บ่ นี่ก็เล่นมันหลีๆ ไป